ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ย้อนรอยศรัทธาในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวประวัติความเป็นมาของวัดชมภูเวก นนทบุรี วัดชมภูเวกเป็นวัดมอญเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย ในสมัยพระนารายณ์มหาราช ในราวปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบห้า โดยวัดนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของภาพจิตรกรรมฝาผนัง รูปพระแม่ธรณีบีบมวยผมที่สวยงามมาก และว่ากันว่าเป็นภาพเขียนพระแม่ธรณีที่สวยงามที่สุดในโลก และมีสถาปัตยกรรมที่มีความเก่าแก่ถึง สามร้อยห้าสิบ ปี เป็นศิลปะผสมผสานระหว่างไทย มอญ จีน พม่า และของชาวตะวันตกที่สวยงาม กรมศิลปากรจึงได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และถือเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านโบราณสถานของจังหวัดนนทบุรีอีกด้วย ย้อนไปในอดีต ในสมัยนั้นเกิดสงครามระหว่างพม่ากับจีนฮ่อ ชาวมอญได้อพยพหนีเข้าเมืองไทย มาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร สมเด็จพระนารายณ์ทรงทราบจึงรับไว้ โปรดให้แม่ทัพนายกองให้อยู่ในกรุงศรี ส่วนไพร่พลและครอบครัว โปรดให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ตามหัวเมือง ได้แก่ บ้านสามโคก เมืองปทุมธานี บ้านปากเกร็ด บ้านบางตลาด บ้านตะนาวศรี เมืองนนทบุรี ที่บ้านท่าทราย วัดชมภูเวก มีท่านพ่อปู่ ฮาโหนก เป็นหัวหน้ามอญอพยพ เมื่อปักหลักอาศัยอยู่นานเข้า สัตว์เลี้ยงได้คุ้ยเขี่ยเหยียบย่ำพื้นดิน เมื่อฝนตกน้ำท่วม น้ำได้ไหลหลากพัดพาดินไป จึงทำให้อิฐก้อนใหญ่สีแดงโผล่ขึ้นมาเป็นบริเวณกว้าง ซึ่งพ่อปู่เห็นดังนั้นจึงถือเป็นนิมิตหมายที่ดี สันนิษฐานว่าที่ตรงนี้คงเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ และเคยสร้างโบราณสถานมาก่อน ท่านพ่อปู่จึงได้จัดสร้างพระมุเตาลงบนเนินอิฐนั้น และให้ชื่อว่าวัดชมพูวิเวก ภายหลังคำว่าวิได้หายไป เหลือเพียงวัดชมภูเวกเท่านั้น ส่วนท่านพ่อปู่นั้น ภายหลังชาวบ้านได้ตั้งสมญานามท่านว่า พ่อปู่สีชมพู เพื่อให้สอดคล้องกับชื่อวัด ปัจจุบันก็มีศาลท่านพ่อปู่สีชมพูอยู่ด้านหลังวัดด้วย สำหรับโบราณสถานแรกที่ถือเป็นสัญลักษณ์คู่วัดชมภูเวกนี้ คือ พระมุเตาหรือเจดีย์ทรงมอญ สร้างราวปีพุทธศักราช สองพันสอง ร้อยยี่สิบห้า ถัดมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้ทำการบูรณะสร้างพระมุเตาให้สูงใหญ่กว่าเดิม และสร้างเจดีย์รายที่มุมพระมุเตาทั้งสี่ของฐาน นอกจากนั้นได้สร้างเจดีย์อีกสององค์ ด้านหลังพระมุเตาเพื่อบรรจุอัฐิธาตุอดีตเจ้าอาวาส ส่วนพระมุเตาสันนิษฐานว่าสร้างเพื่อบรรจุพระบรมธาตุ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็ได้ทำการบูรณะอีกครั้ง โดยตีเข็มคอนกรีตรอบฐานพระธาตุ ผูกเหล็กเทคานคอนกรีต รัดรอบฐานล่างองค์พระธาตุ กระเทาะปูนฉาบออกทั้งหมด ใช้เหล็กเส้นสองหุน ผูกเป็นตะแกรง หุ้มองค์พระธาตุ แล้วฉาบปูนใหม่ทั้งหมด ทั้งองค์ แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า องค์พระธาตุมุเตาสร้างอยู่บนฐานปูนขนาดใหญ่ โดยฐานองค์พระธาตุเป็นแปดเหลี่ยม สร้างลดหลั่นซ้อนกันสี่ชั้น มีลวดลายจำพวกกลีบบัว ระฆังคว่ำ ดอกพุดตาล ยอดบนเป็นฉัตรหรือชฎา ทำด้วยธงเหลืองแผ่น ฉลุลายเครือเถาดอกพุดตาล มีทั้งหมดสี่ชั้น เหนือฉัตรเป็นยอดพุ่ม เหนือขึ้นไปเป็นแกนเหล็กประดับใบไม้และธงชัย หมายถึงพระเกศ ยอดสูงสุดเป็นดอกไม้เพชร ลักษณะเป็นโคมเปลวไฟ ในส่วนอุโบสถเก่าที่ตั้งอยู่ข้างอุโบสถหลังใหม่นั้น ก็มีอายุเก่าแก่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ปีเช่นกัน ลักษณะเด่นของอุโบสถเก่านี้คือ ถูกออกแบบให้มีประตูเข้าออกทางด้านหน้าด้านเดียวตามคติมอญเรียกว่าโบสถ์มหาอุด หรือฝรั่งเรียกว่าแบบวิลันดา ผนังด้านข้างทั้งสองสอบเข้าเพื่อใช้ผนังในการรับน้ำหนักทั้งหมดแทนเสา เชื่อกันว่าอุโบสถลักษณะมหาอุดนี้ปลุกเสกของขลังได้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง ประติมากรรมภายในอุโบสถเก่าส่วนใหญ่เป็นงานลายปูนปั้น ประเภทจำหลักนูนต่ำ ตกแต่งหลายรูปแบบ โดยรับอิทธิพลจากงานจำหลักไม้ของจีน เป็นลายเครือเถา ประดับด้วยเครื่องถ้วยชาม ลายเบญจรงค์สีต่างๆ หน้าบันเป็นลายพันพฤกษาดอกพุดตาล ประดับกลางดอกด้วยถ้วยลายครามและเบญจรงค์ มีก้านใบเป็นส่วนประกอบ ส่วนกรอบหน้าบัน ปั้นรูปลายบัว กลีบขนุน ประดับแทนใบละกา และปั้นรูปเทพพนม อยู่ในตำแหน่งช่อฟ้าและหางหงส์ และสิ่งที่ใครไปใครมาวัดนี้จะไม่มาชมไม่ได้ นั่นก็คือ ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เลื่องชื่อ เป็นฝีมือสกุลช่างนนทบุรี สมัยอยุธยาตอนกลาง โดยใช้เทคนิคเขียนด้วยสีฝุ่น ผสมกาวแบบเทมเพอรา เขียนตามคติอยุธยาตอนกลาง คือผนังด้านบน เหนือขอบหน้าต่างด้านบนขึ้นไป เขียนรูปอดีตพระพุทธเจ้า ประทับบนบัลลังก์เรือนแก้ว มีซุ้มโพ เบื้องหลังมีผ้าทิพย์ห้อยลง ระหว่างอดีตพระพุทธเจ้ามีพระสาวกนั่งถวายสักการะทั้งเบื้องขวาและเบื้องซ้าย ผนังซุ้มหน้าพระประธานเหนือประตูเป็นภาพพุทธประวัติตอนมารผจญใต้รูปพระพุทธเจ้าเป็นภาพเขียนพระแม่ธรณีบีบมวยผมในซุ้มเรือนแก้วซึ่งงดงามวิจิตรด้วยความคดเคี้ยวของเส้นแสดงให้เห็นถึงลักษณะศิลปะชั้นสูงฝีมือบรมครูว่ากันว่าเป็นภาพที่ให้ความรู้สึกเหนือธรรมชาติประดุจภาพทิพย์ที่เบาเสมือนลอยอยู่ในอากาศซึ่งศิลปินที่เป็นจิตรกรของกรมศิลปากรต่างยกย่องและรับรองว่าเป็นแบบอย่างภาพเขียนพระแม่ธรณีที่งดงามที่สุดในโลกเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีจิตรกรรมฝาผนังเด่นๆอีกนั่นก็คือภาพทศชาติชาดกที่ผนังด้านข้างระหว่างช่องหน้าต่าง และภาพเหล่าเทวดาที่กำลังไหว้พระธาตุจุฬามณีบนสวรรค์ส่วนผนังด้านหลังพระประธานนั้นตรงกลางเขียนซุ้มเรือนแก้วใหญ่เป็นฉาก พื้นผนังเป็นลายดอกไม้ร่วง ด้านข้างทั้งสองเป็นรูปอดีตพระพุทธเจ้า สำหรับองค์พระประธานภายในอุโบสถเก่าเป็นพระประธานจำลองปางมารวิชัยถอดแบบของเก่าสมัยสุโขทัยซึ่งภายในอุโบสถหลังใหม่ก็มีพระประธานลักษณะเหมือนกันนี้เช่นกัน โดยอุโบสถหลังใหม่นี้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นลักษณะทรงไทยใต้ถุนสูงสองชั้นหลังคาลดหลั่นสามชั้นมีช่อฟ้าใบระกาและหางหงส์หน้าบันซุ้มหน้าต่างและประตูประดับด้วยกระจก จิตรกรรมฝาผนังภายในอุโบสถหลังใหม่นี้เป็นภาพเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวพุทธประวัติตามบานประตูหน้าต่างเขียนลายเทพพนม ส่วนวิหารที่ตั้งอยู่หลังอุโบสถเก่ามีลักษณะคล้ายอุโบสถหลังเก่ามีขนาดไล่เลี่ยกันแต่ผนังวิหารเป็นแนวตั้งตรงหลังคาไม่มีกันศาสตร์ไม่มีพาลัยมีประตูด้านหน้าและด้านหลัง หน้าบันและซุ้มประตูหน้าต่างประดับด้วยลวดลายปูนปั้นพันพฤกษาแบบลายฝรั่งลายดอกพุดตาลหรือดอกโบตันซึ่งลวดลายลักษณะนี้เป็นที่นิยมกันมากในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น นอกจากนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับวัดมอญก็คือเสาหงส์ซึ่งชาวมอญถือว่าหงส์เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมอญมาตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งเสาหงส์นี้ก็ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ใกล้ๆกับพระมุเตา และทั่วบริเวณวัดยังมีพระพุทธรูปให้เราได้กราบไหว้อีกหลายองค์ด้วยกัน สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวเส้นสายสนามบินน้ำใกล้กับกระทรวงพาณิชย์ก็อย่าลืมแวะมาชมสถาปัตยกรรมโบราณและงานจิตรกรรมฝาผนังพระแม่ธรณีบีบมวยผมที่สวยที่สุดในโลกได้ที่วัดชมภูเวกนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดเก่าแก่ของจังหวัดนนทบุรีที่ทางย้อนรอยศรัทธาได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน อย่างไรก็ตามก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันนะครับ ครั้งต่อไปย้อนรอยศรัทธาจะพาไปที่ไหนนั้นต้องคอยติดตามและรับชมกันครับ สำหรับวันนี้ต้องทิ้งเรื่องราวไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย T-Amulet studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
พบกับอีกหนึ่งปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ของวงการพระเครื่องกับการรวบรวมชนวนมวลสารของพระเครื่องยอดนิยม หนึ่งร้อยแปด องค์นำมาหลอมรวมเพื่อจัดสร้างเหรียญแปะโรงสีท่านอาจารย์โง่กิมโคยรุ่นมงคลหนึ่งร้อยแปดวัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาลพุทธคุณเป็นเลิศและประสบการณ์ที่บรรดาลูกศิษย์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีทั้งทางเมตตามหานิยมค้าขายเจริญรุ่งเรืองโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างขึ้นเพื่อนำรายได้ทั้งหมดไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานี โดยมีพิธีหลอมชนวนมวลสารที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มีพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังในครั้งนี้อย่างมากมายอาทิ พระภาวนาวิสุทธิโสพล หลวงพ่อสุรศักดิ์เจ้าอาวาสวัดประดู่พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงครามพระครูเกษมจันทวิมลหรือพระอาจารย์แดงเกจิชื่อดังของเมืองกรุงเก่าเจ้าของฉายานิ้วมหามงคลพระอาจารย์แก้ววัดตะโก
หลวงพ่อชำนาญ วัดชินวนาราม
พระมหาจำนงวัดท่ากระบือและพระครูรัตนธรรมรักษ์เจ้าอาวาสวัดศาลเจ้าส่วนในพิธีปลุกเสกจริงในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ณ อุโบสถวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาลพุทธคุณเป็นเลิศจัดสร้างทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น ท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อสั่งจองได้แล้ววันนี้ที่อันโอกิเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า แปด เก้า หก สาม หก หรือที่เพจ Facebook รับเช่าพระเครื่องอันโอกิ และทางไลน์ที่ ไอ ดี ไลน์ อันโอกิ A U N O K I อย่าพลาดกับของดีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาล พุทธคุณเป็นเลิศกับเหรียญแปะโรงสีรุ่นมงคลหนึ่งร้อยแปด รีบจองกันเข้ามา ของดีมีจำนวนจำกัด สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด